แป๊บนึงทำไมไฟมันกระพริบ
ได้แล้วได้แล้ว
ไฟกระพริบ
มา
ไม่ไม่ไม่โอเคแล้ว
มาก โอเคอ่ะเรื่องผู้จัดการพลอยตอนนี้แบบประเด็นร้อนแรง
มัน หลายคน
ร้อนแรง
หลาย
มาก
มาก
คนคาใจมากพี่พลอยค่ะ
เออ ยังไงคะ
อยากได้อ่ะ
ค่ะ
ทำไมแบบเอออยู่ๆก็ออกกันมาแบบเป็นแบบชุดใหญ่
ยกแผง
ยกแผง
ยกแผงมีใครบ้างอะ
เยอะมาก
ก็คือมีลิเดีย
โอ้ ทราบพลอยแอรีน
มีพลอยมีแอริน
มีแพรวา
พัตเตอร์
แพรวา
แอริน
ล่าสุดก็แพรวาพาร์เตอร์
เออ ล่าสุดอองตวนก็ไปด้วยแต่ว่าอยู่คนละที่
อ่า
เดี๋ยวมีอีก
เดี๋ยวมีอีก
เอามี แต่ว่าหน้าโปรไฟล์เขาไม่เหลือใครแล้ว
หน้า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 โปรไฟล์ก็
อ่ะไม่อันงั้นถามถามพลอยก่อนว่า
เกิดอะไรขึ้น
เออ
ในส่วน อืมก็เอ่อณณตอนนี้อย่างอย่างที่ที่พลอยสามารถพูดได้นะคะณตอนนี้เนี่ยเอ่อพลอยแล้วก็ลิเดียแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะออกมาอธิบายเหตุผลอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยขอให้พวกเราจัดการเรื่องนี้เป็นเรื่องภายในกันก่อนมันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะที่เราต้องคุยกันจะต้องปรึกษากันก็อยากบอกเลยว่าณตอนนี้ขอเก็บไว้ก่อนละกันเรื่องนี้แต่วันที่เราพร้อมเนี่ยเดี๋ยวพวกเราจะออกมาอธิบายให้หมดเอง
แต่ที่พี่พลอยโพสต์เหมือนพี่พลอยบอกว่าเหมือนเป็นการอกหัก แบบ
ก็มัน
อกหักมากๆเลย
เรารู้จักกันมานานนะคะคนรู้จักกันมานานน้องลิเดียยิ่งรู้จักกันมานานมากกว่าพลอยอีกอะไรเงี้ยของพลอยก็เป็นแบบสิบกว่าปีอะไรเงี้ยแล้วแบบ เรารักเขาเหมือนคนในครอบครัวเขาก็รักเราเหมือนคนในครอบครัวแล้วเขาก็เป็นคนที่ดูแลพลอยดีให้คำปรึกษาที่ดีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็ มันไม่ใช่ไม่มีเหตุอะค่ะมันมีเหตุ
อืม
แล้ว พลอยก็รู้สึกเสียใจจริงๆพูดตรงๆว่าเราเราเราเสียใจแล้วอกหักเหมือนคนอกหักอะแบบ แบบคนผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยมันอันนี้มันก็คือเรื่องจริงค่ะ
ใคร ใครเป็นคนที่มาเจอก่อนที่แบบเออประสบปัญหาก่อนเลยว่าเอย อยู่กับพี่คนนี้
มันเกิดเรื่องขึ้น
เอ่
ไม่ได้ต่อไม่ได้แล้ว
อ ค่ะคะ
ไม่ได้แล้วอะไรแบบเนี้ยหรือว่าเราเจอมาพร้อมๆกันเลย
อ๋อน้องเดียเจอก่อนค่ะ น้องเดียเจอก่อนก็อย่างที่ให้น้องน้องเดียน้องลิเดียเขาประกาศก่อนแล้วก็ ก็มีการพูดคุยกันพลอยก็เลย
ย้อนกลับไป
เราก็ต้องหาความจริงอะเนาะ
เออ
พอพลอยหาความจริงพลอยก็พลอยก็เจอความจริงพลอยก็ต้อง ยุติก่อน
อ่า
แต่พลอยน่าจะตกใจสุดเนาะเพราะเขาดูแลพลอยมาแบบนานมาก
พลอยว่าลิเดียตกใจสุดค่ะตอนนี้ก็ทุกคนตกใจหมดแล้วค่ะทุกคนเสียใจหมดตอนนี้แอลินก็เสียใจน้องๆทุกคนก็เสียใจอะไรเงี้ย
อ่า แสดงว่าทุกคนเจอปัญหาเหมือนกันไม่ใช่แค่ ออกตามกัน
ออกตามกัน
ก็ประมาณนั้นที่พลอยบอกอะค่ะ
อ่าอ่า
ณณตอนมันอย่าไปเดากันเองก็คือแต่ว่าตอนนี้พลอยพูดได้แค่นี้อะไรเงี้ยค่ะ
มันจะถึงขั้นตอนของกฎหมายไหมอ่ะต้องใช้กฎหมายเข้ามาช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มาช่วยไหม ใช่ก็อยากจะพูดอะไรเยอะมากกว่านี้อะค่ะแต่ยังอยากบอกได้แค่แค่นี้จริงๆนะตอนนี้ที่พลอยพูดได้แค่เท่านี้เอาไว้แบบเดี๋ยวพลอยลิเดียน้องๆทุกคนขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อนเพราะว่าตอนเนี้ยมันไม่ใช่พลอยแค่คนเดียวไงคะมันก็มีน้องๆหลายคนขอเราคุยกันก่อนแล้วเดี๋ยววันที่พวกเราพร้อมจริงๆเนี่ยพวกเราจะเอ่อออกมาแถลงแน่นอนแต่ณณตอนนี้ขอไว้ก่อนว่าเดี๋ยวให้เราไปจัดการกันเป็นเรื่องภายในก่อนอะไรเงี้ยค่ะขออนุญาต
ณ ณวัน อ่า ณวันนี้ยังได้พูดคุยกับทาง ผู้จัดการอดีตผู้จัดการ
ค่ะ
มีเขามีติดต่อ
ไหมคะพี่พลอยหรือว่า
น้องโน้ตเหรอคะ
มาไหมครับ
มีติดต่อ
ก็ก็มีค่ะยังคุยกันอยู่ค่ะก็จะเป็นเขาก็จะโทรหาคุณแม่พลอยจะโทรหาพลอยหรือว่าพลอยก็จะมีการ text พูดคุยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ
อย่างพอเจอเหตุการณ์เขามีได้มาขอโทษหรือแบบอะไรกันก่อนหน้านี้แล้วไหม
ค่ะ
อย่างอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าสมมติเขาได้มาขอโทษหรือได้มาคุยอะไรกันก่อนหน้านี้
เอ่ อ คือน้องเขาพยายามโทรมาหาค่ะแต่ว่าพลอย พลอยยังแบบ
ยังไม่พร้อม
ใจ ใจมันแบบ <chuckles> เออมันแบบเออไม่อยากร้องไห้อะเอาตรงๆแต่ว่าก็คือก็ก็เขาก็
ยังอกหัก
text มามีมีการขอโทษขอโทษก็มีแต่ว่า อะไรที่มันถูกต้องเราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอะค่ะ
เหมือนคนก็เดาว่ามันเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็ถึงบอกไงว่านะตอนนี้พูดได้แค่นี้
เออ
เขามีขอโอกาสไหมคะพี่พลอยขอโอกาสแก้ตัวหรือว่าขออธิบายชี้แจงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ มีค่ะ มีค่ะแต่ว่า สิ่งที่พวกเราเห็นมันก็อีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ
อืมกับกับ
ค่ะ
อย่างนี้ในอนาคตมันมันจะมีโอกาสกลับมาพูดคุยหรือว่าร่วมงานกันได้
ความ
คือตอนนี้ที่คุยกันนะคะแบบเอาตรงๆว่า ความสัมพันธ์ในเรื่องของพี่น้องที่เรารู้จักกันเนี่ยเรารู้จักกันมายาวนาน จะให้มันตัดเลยเนี่ยมันยากที่จะตัดความสัมพันธ์เพราะว่าความรักที่มีให้กันก็มีให้เยอะแต่ในเรื่องของ
ค่ะ
ของหน้าที่การงานเนี่ยมันจำเป็นต้องยุติจริงๆส่วนเรื่องว่าอนาคตเนี่ยเราจะ คุยกันกลับมาได้เหมือนเดิมไหมวันนี้พลอยตอบไม่ได้ให้เป็นเรื่องของอนาคตแต่ถ้าถามว่าวันนี้ยังคุยพูดคุยกันไหมเราก็ยังพูดคุยกันอยู่มันมีเรื่องราวที่เราต้องคุยกันอยู่แต่ไม่พลอยไม่ได้แบบถึงขั้นแบบ มีความรุนแรงหรือมีอารมณ์มีอะไรกับเขาเพราะตอนนี้มันเหมือนแบบเราแบบ วันแรกเราเราเราเหมือนเราอ่อนปวกเปียกกลายเป็นของเหลวอะหนูแบบแบบโอ้
อืมอืม
ทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือเดี๋ยวให้เป็นขั้นตอนของการพูดคุยกันไปตอนนี้
อืม อืม
ถึงบอกว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่
อ่า อ่า
เมื่อไหร่เมื่อนั้นคนก็จะออกมา
แล้วตอน
แต่ใน
พูดเพราะพลอยเป็นคนเดียวพลอยพูดเองพูดแทนทุกคนไม่
นี้
แต่ในสิ่งที่ลิเดียโพสต์หลายคนมองว่าลิเดียค่อนข้างที่จะเสียใจมากกับบรรทัดที่เขาโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ อ่า
เขาลิเดียเขาเสียใจมากแค่ไหน
เท่าที่ได้คุยกัน
อืม
hurt หนัก
ใช่ใช่เพราะดูจากสิ่งที่เขาโพสต์มันดูแบบเขาตัวอักษรเนี้ย
สิ่งเขาโพสต์ เขาก็ไม่ได้โพสต์อะไร hurt มากนะมีแต่พลอยเนี่ย <chuckles> เขาก็เสียใจน้องแค่เสียใจแหละค่ะน้องเขาก็ตกใจเสียใจ
เออ อ่า
พี่พลอยพี่พลอยเสียใจเสียเสียดายแบบความสัมพันธ์ที่แบบก่อนหน้านี้มันเคยดีอะไรอย่างเงี้ยไหมคะวันนี้มันไม่
แล้ว
แน่นอน
ดีแล้ว
โอ๊ยแน่นอนค่ะแต่ไม่ได้บอกว่าวันนี้ไม่มีแล้วก็วันนี้เราก็เหลือความสัมพันธ์เป็นแค่เพื่อนแล้วก็พี่น้อง อยู่แต่เรื่องงานพลอยต้องยุติ
อืม
แต่มันจะมีอะไรมาให้พลอยยุติความสัมพันธ์เป็นพี่น้องไหม มันก็ต้องหา ค่ะ
มันมีค้างงานค้างอะไรที่แบบเอ้ยเราต้อง
อืม
เราต้องเกี่ยว
มา
ที่จะต้องคุย
พันกับเขาอยู่มีไหม
คุยกันต่อ
คุยค้ากันไว้
อืมตอนนี้เหรอคะก็มีนะคะเขาก็ส่งมาให้พลอยหมดเลยก็มีงานแบบค้างแบบแบบเป็นละครเป็นซีรีส์เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็
ที่รับกันไว้ต่อเนื่องใช่ไหม
รายกงรายการใช่ก็ส่งเขาก็ส่งต่อให้พลอยก็แบบ สร้าง ไลน์ แอท เชอร์มัน Official อยู่แต่แต่ว่ายังเซ็ตระบบไม่ไม่ไม่เสร็จทำไม่เป็น
เออ
กลายเป็นว่า
เออแล้ว
<chuckles>
ตอนนี้ก็คือพี่บอยดูแลคิวเองอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ
ชีวิตชีวิตหลังจากนี้ของพี่พลอยจะเป็นยังไงครับตอนตอนที่ต้องมา
ค่ะ
ต้องดูแลตัวเองแล้ว
รับงานเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เอาตรงๆนะคะชีวิตรับงานเองเคยรับงานมาแล้วช่วงหนึ่ง
อืม
ช่วงแบบสี่ห้าปีอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงที่เหนื่อยมากต้องดิวเรื่องสัญญาโฆษณาอะไรเองเพราะว่าพลอยไม่ยากหรอกเพราะพลอยไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> ไม่ได้งานเยอะขนาดนั้นแล้วแต่คิดว่าเราเคย handle เรื่องพวกนี้ได้เพราะว่าพลอยก็คงน่าจะจัดการเรื่องพวกนี้ชั่วคราวไปได้ก่อนแต่ว่า
ค่ะ
อนาคตข้างหน้าก็ ถ้าใครอยากดูแลพลอยก็สนใจนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพลอยก็ตอนนี้ก็คงต้องขอดูแลชั่วคราวไปก่อนมันมันยังแบบ
อืม
มันยังสะดุดไปหมดเลยตอนนี้ก็คือแบบ
ต้อง reset ตัวเองระบบตัวเองด้วยใช่ไหมครับพี่
ก็ระบบตัวเองก็คือระบบที่เราต้องต้องดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะมันก็จะวุ่นวายหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แอบกลัวเรื่องว่าจะเอาใครมาทำงานต่อจากนี้ไหมคะพี่พลอย
ผมพลอยไม่ คือ
กัง
ที่ทำแล้วไม่เคยมีปัญหาเลยในชีวิตก็คือการดูแลตัวเองแต่การดูแลตัวเองเนี่ยเราต้องไปชนกับลูกค้าเองต้องไปคุยกับคนเองต้องเจอความปวดหัวเองอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราเราเหนื่อยเราไม่อยากนักแสดงไม่อยากจะ ไม่อยากจะเจออะไรแบบนี้บางทีเราเลยต้องหาคนที่ว่าเป็นผู้จัดการเป็น
อืม
กลาง
ผู้ที่ว่าดูแลผลประโยชน์
อืม
ของเราคุยให้เราทำงานกับเราทำให้ชีวิตของเราก้าวหน้าอาชีพเราก้าวหน้าอะไรอย่างเงี้ยต้องมันอันนี้คือหน้าที่ของผู้จัดการแต่ว่าณตอนนี้คือยังไม่รู้เพราะว่ามันก็ไม่ได้หาใครมามามาดูแลได้ง่ายๆ
ง่าย
อืม
ใช่เพราะว่าความเชื่อใจกับความซื่อสัตย์นี่เป็นเรื่องที่พลอย พลอยให้ความสำคัญค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยพลอยไม่ พลอยไม่อยากแบบ ที่ผ่านมามัน มันเหนื่อยอะที่เราต้องแบบเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนเจอแล้วเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันเครียดอะค่ะ
มันกลัวไหมกับกลัวการให้ใจกับการไว้ใจคนไหมที่จะต้องเข้ามาในชีวิตเรา
หลังจากนี้
อ๋อ จริงๆแล้วไม่ตอนแรกอะมันไม่กลัวหรอกนะเราก็ดูอะไรอย่างเงี้ยแต่พออะ นานๆไปมันอยู่มันมันผูกพันเนาะมันเชื่อใจกันอะไรเงี้ยมันก็จะมันก็จะให้ไปเองอะไรเงี้ยโดยตามธรรมชาติ
อืม
นะคะ
ก็ก็คือรอให้มันเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วทุกคนจะออกมา
ๆรอเคลียร์กันก่อน <laughs>
อธิบาย
นี่ อะ
ด้วยด้วยความ
อ่ะอยากบอกอะไรแฟนๆที่เป็นห่วงไหมคะหลาย
อ่า
เออเพราะ
คนก็เป็น
ใช่
เพราะเพราะเพราะมันค่อนข้างที่เขาเป็นห่วง
ห่วง
ผลกระทบเยอะครับพี่
ความรู้สึกเราหมด
ก
คนก็คาดเดาไปเรื่อยๆต่างๆนานา
็ อืมก็เข้าใจอะค่ะก็ตอนนี้ก็คือขอบคุณคนที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณคนที่อยากรู้คนที่อยากรู้ก็รอหน่อยแล้วกัน <chuckles> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรมาก <chuckles> แต่ว่าเอาเป็นว่า บอกไว้เลยว่าขอก่อนเดี๋ยวขอให้ พลอยเอง
จัดการ
ทุกๆคนน้องๆทุกคนเราเราปรึกษากันภายในก่อนเราจัดการเรื่องของเราระบบภายในก่อนให้เรียบร้อยแน่นอนถ้าเราพร้อมที่จะออกมาพูดเราเราออกมาพูดอย่างแน่นอนแต่ณตอนนี้เรายังไม่พร้อมที่จะพูดค่ะ
พี่พลอยค่ะจะออกมาในรูปแบบแบบรวมตัวกันแล้วแถลงข่าว
รวมตัวแบบ comedy ค่ะรอเล่น
เออ comedy <laughs>
แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้พออยบอกว่ายังมีอีก
หลายๆคน
วันนี้เก็บประกาศไปกี่คนแล้วว่า
วันนี้พัตเตอร์
วันนี้มีพัตเตอร์
สอง
กับ
กับ
กับแพรวา
พัตเตอร์แพรวา
วันนี้แพรวาออกมาอีก
อ่า
เหลือเหลือ
เหลือแพนเค้ก
แม่ป้ายังไม่ออกมา
เหลือเหลือตีชา
ตีช
ติช
ตีช
า
าแพท
า ลิลลี่
ลิลลี่ชิน
แต่ชินประกาศไปแล้ว
ชินประกาศแล้ว
อ่าก็เหลือตีชาลิลลี่
ก็เชิญดูไทม์ไลน์ในฟีด Instagram ได้เลย
พี่พลอยคะอย่างหลาย ๆ คนเขาก็แบบยังสงสัยว่าจะเกี่ยวพันกับอดีตผู้จัดการของพี่แมทที่เป็นข่าว
ใช่มีแพนเค้กด้วย
คนเดียวกัน
ล่าสุดไหม
เรื่องเดียวกันหมายถึงว่าเป็นเรื่องเดียวกันไหม
ผู้ชายผู้ชายผู้ชาย
ที่ชื่อคุณ
เรื่องสอดคล้องกันไหม
มันเกี่ยวพันกัน
เกี่ยวอะไรอ่ะไม่รู้
ที่ ที่เขา
เอ่อ
เขาโยง
ไปแจ้งความ
หลายคนก็โยง
เดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรอ่ะ
มีนักเลงหลายคนเขาบอก
เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนเล่าก่อนสิยังไม่รู้เรื่องเล่าก่อน
มีน้องนักแสดงไปแจ้งความที่แชร์
เหมือนคน
คุกคาม
นักแสดงเนี่ยคุกคามทางเพศนักแสดง
นักแสดง
อ้าว อันนี้ไม่รู้แล้ว
อะไร
อ่ะ
เขาก็เลยโยงว่าเอ๊ะมันมันเกี่ยว
คนก็เลยเอามาโยงว่าใช่กรณี
มัน
เกี่ยวข้องกันไหมเกี่ยว
เดียวกัน
จริงๆมันคนละเรื่อง
เนื่องกันไหม
ว่าโน้ตว่าโน้ตไปลบลวนลามเด็กด้วยเหรอไม่ไม่ไม่เกี่ยวใช่ป่ะ
กันไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บ้าอันนี้เกี่ยว
จริงๆจริงๆ
อ่ะสรุปไม่
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกันใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยว
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะคะเพราะเขา
เออเขาไปถามมาแล้ว
มันเป็นเราพวกเราพวกเราอยู่กันเป็นครอบครัวแล้วคือ เราก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าโน้ตกับแซมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเขาอยู่กันคนละเรื่องโน้ตเขามีบริษัทมีงานของเขาไม่เกี่ยว
คือคนบริษัท
สนใจเลยใช่
อันนี้คือคนละกรณี
คนละคนละ
คนละ
กัน
กรณีเนาะ
กรณีค่ะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแน่นอน
แค่มันแค่มัน
no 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 no
เกิดเรื่องในเวลาไล่เรียกไล่เรียกกัน
ใกล้
เออเหรอเชียร์
ระยะเวลามันช่วงเวลาเดียวกัน
มันมันเป็นจังหวะที่จังหวะเดียวกันเลยคุณก็สงสัยว่าเอ๊ะ
จังหวะใกล้จังหวะเดียวกัน
หลายคนเขาเลยคิดว่านึกว่าเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า
มันข้องเกี่ยวอะไรกัน
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วยังมีอีกเหรอเนี่ย
ๆอ่ะ
แค่นี้ก็ปวดหัวแล้วนะเนี่ย
อ่ะ อ่ะโอเคนะค
เรา
โอเค
ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สงสัยแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงค่ะ
อ่ะพี่พลอย insert สวยๆค่ะ
โอ้ย
พลอยทางนี้นะคะ
มามา มามา
มัมก็คือมัม
วายมัมสวย
คนมันอยู่เป็น